กรองอากาศนะครับ กรองอากาศ ที่ดีครับ ก็ควรเป็นกรองกระดาษนะครับ เพราะว่าจะกรองเศษ ฝุ่นนี้เข้าไป เศษฝุ่นที่แหลมคมเข้าไปครับ ขนาดกรองแท้นะครับ ละเอียดมากครับ ถ้ากรองแท้ กรองกระดาษอย่างแท้อย่างอย่างถูกก็ราคาต่างกันนะครับ เพราะเนื้อวัสดุของกระดาษ ไอ้กรองแท้ที่กระดาษแพงๆนะครับ ก็จะสามารถเอาอากาศ เข้าได้เยอะนะครับ แล้วก็กรองฝุ่นได้เยอะ แต่ถ้ากรอง กรองเทียมก็อาจจะ กรอง กรองอากาศ คือวิ่ง กรองได้น้อยกว่านะ กรองอากาศกรองฝุ่นได้น้อยกว่า แต่ถ้ากรองแท้ก็จะ กรองได้ดีกว่านะครับ เนื้อเนื้อความละเอียดของตารางกระดาษ แต่ก็ ยังไงก็โอเคครับ กรองแท้กรองเทียมมันก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางคนก็อยากใช้กรองแท้ บางคนก็ เออกรองเทียบอะไรเงี้ย แต่กรองอากาศนี้ ห้ามเป่านะครับ เพราะว่าเป่าแล้ว กระดาษที่สานกันมานะครับ มันก็จะอ้าออกครับ ทำให้ฝุ่นทรายเข้าไปได้ ยิ่งเราถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ก็จะเป็นเทอร์โบนะ เครื่องก็จะโทรมไว เพราะว่าฝุ่นมันก็จะเข้า เข้าทาง ไอ ดี นะครับ แล้วก็ กัดแหวนกัดลูกสูบพอออกไปได้เสียมันก็ไปกัด ฝุ่นละเอียดก็ไปกัดเทอร์โบ ก็ทำให้ เทอร์โบรั่วซึมได้ ก็การทำความสะอาดก็จะมีน้ำยานะครับ น้ำยาก็บางทีก็ จุ่มน้ำยาครับ หนึ่งวินาทีสองวินาทียกขึ้นก็เอี่ยมครับ แล้วก็หรือจะเอา กระมังเก่านะใส่แฟ้มฝานตีฟองนะ ตีฟอง แล้วก็เอากรองอากาศเหล่านี้จุ่มไว้สิบนาทีนะ แล้วก็ยกขึ้นมาเอาน้ำราดนะ ราดตามสีห้ามเอาน้ำฉีดนะน้ำราด เอาไปตากแดดนะครับ เอาหงายหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอมันพอหมาดแล้วเราก็คว่ำไว้ วันไหนแดดดีๆนะครับ ไม่ได้ไปไหน คว่ำไว้สามชั่วโมง เอ้ย ประมาณบ่ายสามแล้วก็มาใส่ คือตันนะครับ ตันดีกว่านะครับ ตันดีกว่า คือถ้าโล่ง ถ้าโล่งกระดาษมันก็จะอ้า กระดาษมันจะอ้า แต่ ไอ้รูกระดาษก็จะอ้าถ้าเราเป่ากรอง รูกระดาษอาก็อากาศเข้าดีเร่งดีครับ แต่ทรายเข้าไปด้วย เวลาเราซ่อมเครื่องดีเซลเนี่ยก็จะมีเส้นนะเส้นตรงเสื้อสูบ สองสามเส้นใช่ไหมคมๆลึกๆ อันนั้นก็คือส่วนมากก็คือเป็นทรายเข้าไปนะเพราะเรามีลูกค้าบางคนก็เป่ากองทุกครั้ง พอผ่านไปหนึ่งปีเผาหัวก็สตาร์ทยากก็เลย ให้เพื่อนรื้อเครื่องปรากฏว่าทรายเป็นพันๆเส้นเลยครับที่ผนังเสื้อสูบครับแบบเป่ากองทุกครั้งครับพอรถตู้รับจ้างทีก็เดือนสองเดือนก็เขาใช้น้ำมันเครื่องเป็นหมื่นโลนะก็เป่ากองเป่ากอง พอผ่านไปปีเป่าเป็นสิบสิบครั้งก็ปรากฏว่าไอ้รอยเส้นในเสื้อสูบผนังเสื้อสูบนะครับ บางคนหาว่าเป็นทางน้ำมันไม่ใช่นะครับ เป็นทรายเข้าไปครับใช่ทำให้เครื่องหลวมแต่เครื่องเบนซินหลวมไงก็ติดแต่เครื่องดีเซลถ้าหลวมแล้วก็สตาร์ทยากเผาหัวหลายรอบนะหรือบางคนจะเปลี่ยนก็ได้ครับ ที่จะล้างจุ่มน้ำยาหรือจุ่มแฟบก็ได้นะ แต่แต่ห้ามเป่านะครับ เพราะว่าเป่าแล้ว กระดาษมันรูใหญ่ครับ รูรูรูมันใหญ่ใหญ่ใหญ่วิ่งดีครับ อากาศเข้าดีแต่ทรายเข้าไปด้วยครับ เสื้อสูบแล้วก็เป็นรอย เป็นลายสก๊อตเลยครับ ก็หาว่าเป็นทางน้ำมันใช่ไหมที่ไหนได้เสื้อสูบเราต้องเรียบเนียนนะครับ บางคนก็เป็นสิบปีก็ลืมเป่า ไม่ได้เป่ากองนะบางทีไอ้รุ่นจานกระดาษโบราณฝุ่นตะไคร้ไอ้หยักใยเต็มนะครับหยักใยเต็มไปหมดเลย ตัน แต่พอถอดออกมาเสื้อสูบเรียน ผนังเสื้อสูบข้างในเนียนเรียบกว่าหน้าอะไรก็คือว่าตันดีกว่าโล่งครับ คือมันอืด อืดดีกว่าโล่ง แต่ทางดีก็เอาละจะล้างหรือจะเปลี่ยนก็ได้ครับ ตาม คือถ้าทางคอนกรีตทางลาดยางก็ฝุ่นน้อยครับ ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าทาง ทางลูกรังเนี่ยแต่ตามพวกไร่อ้อยอะไรเนี่ยโหก็เป่าไม่ได้ครับ เพราะว่ามันโหสกปรกมากครับบางทีสามเดือนหกเดือนก็ต้องเปลี่ยนนะตามตามสภาพว่าฝุ่นมากฝุ่นน้อย